กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูถีบแท้กูถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบแตกกูจะแน่อะของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงไหมเรามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้ามึง
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ๊าบๆแล้วพี่จะยังไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๊าบ
สวัสดีครับวันนี้ผม CGame GamerTV นะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Roblox นะครับในแบบนี้มีชื่อว่า Arise Crossover นะครับผม วันนี้ที่ผมจะมาทำก็คือ เลื่อน ขั้นจาก Rank S เป็น Rank SS นะครับ กับ สิ่งที่ผมมีคือเบล Rank G 3 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งใส่โค้ดนะ เห็นไหม ตัวมันจะเล็กเล็กกระจิ๋วเดียว ตัวใส่โค้ดนะครับ ตัวใส่โค้ดจะเล็กกระจิ๋วเดียวนะ มันดูง่ายนะครับ แล้วก็ ดาบนะครับ rank D นะครับ ที่ฟาร์มแล้วก็ enchant มา ดูดิว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองมาลองกันนะครับ ขออนุญาตเลย โอ้ผมลืมปิดสคริปต์ฮะ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับขออนุญาตปิดสคริปต์แป๊บนึงเด้อ นี่จ้ะมาละ ไป ก็เข้ามาอยู่ในดันแล้วนะครับผม ไป เราก็ฟาร์มเลยฮะ แล้ว ดูสิผมว่าผ่านอยู่นะ แบบ เรา dash ไปเลยนะฮะเรา dash ตีฟันไปเลยนะ เรา dash ไปเลยฮะทำเวลาฮะทำเวลาครับ ทำเวลาจ้า ตัวนี้ไม่ตายได้ไง ทำเวลาครับทำเวลา ทำเวลาครับทำเวลาครับปั๊บปั๊บคนดูอาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ พอดี การลงแรงมันต้องทำเวลานะครับเราต้องไวนะ เพราะมันมีประมาณ21ด่านนะครับเห็นไหม3/3เอ้ย3/21นะครับทุกคน มีทั้งหมด21ด่านนะครับรวมด่านบอสนะครับ เราต้องทำเวลานะครับ คนดู กว่าจะไปถึงอ่ะโอ้โหประมาณ10กว่านาทีอ่ะ ขออนุญาตทำเวลานะครับสัก ปับปับปับ ปับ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  ปับปับปับ ปับปับปับ อาจจะไวหน่อยนะทุกคน ปับปับ ไปครับไปให้ไวครับไปให้ไว เลื่อนแรงครับเลื่อนแรงไปให้ไว บางคนเขาอาจจะสงสัยนะว่า damage ประมาณนี้สามารถผ่านได้ไหมครับ damage ประมาณนี้สามารถผ่าน rank นี้ได้ไหม อะไรอย่างนี้นะบางคนเขาสงสัยนะผมก็จะทำให้ดูนะครับว่าดาบที่ rank D แต่ enchant sharpness 5เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับว่าแบบจะผ่านหรือเปล่าแต่ผมว่าผ่านนะ ตีทีเดียวตายนะครับ พยายามหาดาบที่มันตีมอนทีเดียวตายนะครับแบบพวกอย่างเงี้ยมันผ่านอยู่แล้วครับ จริงๆในทุก rank นะทุกคน พยายามสังเกตเลือดมอนอะว่าเลือดมอนมันเท่าไหร่อะอันนี้2ทีเนี่ยเห็นไหม พวก เราก็ต้องหาดาบที่มันเยอะกว่า2ทีกับ60ทีอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ตีทีเดียวไม่ตายนะตัวอะไรอะ แบบเยอะกว่าตัวที่มันมีเลือดสูงสุด ของดันอะ คุณดู เห็นไหมมันก็จะมี5ที28ทีเห็นไหม54ทีเนี่ย70ทีเมื่อกี้ ก็คือถ้าเราจะผ่าน rank S อะครับทุกคน เราก็ต้อง ลงให้มันผ่านเฮ้ย ขาดตัวไหนไปตัวหนึ่งวะ อยู่ไหนอะ เฮ้ย อันนี้คือช้าเลยนะเอาตัวนี้ไม่ตายเหรอ ไอ อันนี้นะฮะเซนบงซากุระมันถึกนะฮะ มันไม่ตายนะ22ก็ไม่ถึกเท่าไหร่นี่21 21ทีเอง ทำไมตีทีเดียวไม่ตาย เนี่ยตัวนี้70ทีเลย เยอะกว่าอีกตัวผมแดงอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขามันชื่อตัวอะไรนะผมไม่ค่อยดูบีเท่าไหร่นะครับ จำได้แต่อิจิโกะอะ <laughs> จำได้แต่พวกพระเอกอะ พระเอกมาแวว อ๋ออันนั้นไม่ใช่นะฮะ อันนั้น ไมเดอร์อะไรนะ รถไฟอะ ที่มันมีแบบ ลูกน้องสิง3 4 5ตัวคนดู ผมก็จำชื่อเรื่องไม่ได้นะ พระเอกมาแล้ว
พระเอกมาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะคนดูผมก็จำไม่ได้ว่ามันคือเรื่องอะไรนะผมจำชื่อเรื่องไม่ได้นะแต่สนุกนะครับเมื่อก่อนผมดูมากเลยตอนผมเป็นเด็กอะสนุกครับผมชอบ แบบมันเฟี้ยวอะ มันต้องไปตามล่าแล้วเก็บมาเป็นพรรคพวกแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เก็บดิเขาว่าชวนจนมาเข้าตี้อะไรอย่างงี้ มาเป็นพวกดีกว่าชวนมาเป็นพวกดีกว่าไหม ไม่มีอะไรนะครับคุณดูก็ตีตีตีไปเรื่อยๆครับลง5 นาทีครับก็อีกผมว่าผ่านอยู่นะ5 นาทีกับอีก16เอ้ยกับอีกประมาณ5ดันนะผมว่าผ่านอยู่ ชิวนะ ผมว่าผ่านชิว ถ้ามีเสียงแจ้งเตือนของเฟซก็ขอโทษด้วยนะครับตอนนี้ กำลังแบบหาดันอยู่นะปอบปอบ ปอบ ช่วงนี้หาคนลงดันเป็นเพื่อนนะครับลงไม่ค่อยไหวนะครับดันด่านใหม่นะฮะ ใครสนเผื่อใครสนใจอยากมาลงดันด้วยก็บอกได้นะครับ พี่ยินดีเสมอนะครับมีกลุ่มมี Discord นะครับ ส่วนใครอยากเข้า Discord Discord อยู่ล่าง description เลยนะครับเข้ามาคุยเล่นกันหาเพื่อนเล่นได้นะครับ ช่วงนี้พี่ก็ห่างหายการทำคลิปใน YouTube ไปนานนะครับ ก็ส่วนมากไป live stream ในติ๊กในแอปดำนะต่อนะครับ เกือบพูดแล้วเมื่อกี้ นะครับส่วนมากไป live stream ในแอปดำนะครับ ใช่ เดี๋ยวพี่จะกลับมาทำคลิป YouTube บ่อยๆนะครับคุณดู เผื่อใครอยากดูคงดูคลิปนะฮะ ตัวนั้นเมื่อกี้ผมไม่ได้ตีตัวนี้เหรอ เรื่องมันเยอะไป ไปบอสแล้วฮะด่านบอสแล้วผ่านครับ เป็นข้อสรุปก็คือ เป็นข้อสรุปว่าผ่านนะครับโดยเท่าไหร่ 12 QA นะฮะ ตีเลยฮะ เป็นข้อสรุปว่าผ่านนะคุณดู โธ่ อีกอย่างนะครับผมลืมอธิบาย ผมมีกิลด้วยนะครับเป็นกิลครับเป็นกิลของคนใน กลุ่ม community นะครับเป็นเขาเรียกว่าผู้ดูแลนะครับเนี่ยกิลเทพ TH นะฮะเป็นแบบรูป Shadow นะแล้วผมก็แล้วเขาอัพอะไรเขาอัพเก็บกิลนะก็เลยใส่เพิ่มได้มาตัวหนึ่งครับปกติมันจะ เริ่มต้นจะคือ4ตัวนะครับแล้วเรามี game pass อีกมันก็บวก3ตัวเป็น7นะครับ แต่เรามีกิลอีกก็บวกไปอีกดีครับ1ตัวนะครับ ข้อดีของกิลมันเยอะนะครับ เยอะนะฮะเฟี้ยวเลย นะครับไป ไปครับไป สวยครับ โอเคครับก็กลับมาจากการจบลงดันแล้วนะครับผมก็ ไขข้อสงสัยนะครับของทุกคนนะ ไขข้อสงสัยนะครับว่า เฮ้ยพี่ ดาบแรงดีอ่ะ ที่มันประมาณ 4-5 QA อ่ะก็คือเอาแรง E 2อันมารวมกันนะครับแรง E อันหนึ่งก็ 1.33 QA นะ ก็ ประมาณเนี่ยประมาณนี้ก็ได้ละ จริงๆมันใช้แค่3เล่มรวมนะครับแล้วเราก็ต้องมี enchant อีกนะครับ ผมก็ enchant ไปนะก็ได้ประมาณนี้มานะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ รูทนะติดรูทนะ ถือว่าดีอยู่นะครับก็ ผลประกอบการคือ103ทินเอ้าไม่ใช่ดิอ๋ออันนี้เวลา rank เรา up นะครับนี่เห็นไหม rank ผมขึ้น rank SS ละพอ rank up นะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับของดาบแล้วก็ของมอนนะครับ ตอนแรกเบลูผม damage อยู่ที่ 5T ใช่ไหมใช่ไหมตอนต้นคลิปผมไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับว่า damage จาก damage ดาบ rank S กับพอขึ้น SS แล้ว damage เท่าไหร่แล้วก็ damage หมอและเบลูอะ rank G อะ ตอนอยู่ S กับอยู่ rank SS อะครับ damage เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับผม ก็ คลิปนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้เลยครับแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันไปคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย